แล้วมาต่อกันที่รุ่นยอดฮิตสุดนิยมกับแทรกเตอร์รุ่น L Series ค่ะ กับรุ่น L Series นะคะ รุ่นนี้นะคะ โปรรุ่น L ของเรานะคะ ก็มีฟรีดาวน์ให้ เลือกผ่อนแบบรายปีไม่มีงวดย่อยได้ ซื้อรถปีนี้ผ่อนงวดใหญ่ครั้งแรก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหมือนใช้ฟรี สิบหก เดือน ปังมากโปรนี้ และลูกค้าขายมันสำปะหลังให้ลานมัน คุณจะได้รับส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือดอกไม่ถึงบาทคุณพี่ขา และหากต้องการหัวเครื่อง เครื่องยนต์ดีเซล หรืออุปกรณ์ต่อพ่วง มีฟรีดาวน์อุปกรณ์ต่อพ่วง สาม ชิ้น แพ็กเกจบำรุงรักษา หนึ่ง ปีเต็ม ฟรีค่าบริการตรวจเช็ค สาม ครั้ง ฟรีค่าแรงค่าเดินทาง ฟรีอะไหล่แท้ งานบำรุงรักษา ซื้อเดือนนี้แถมฟรีทองคำไปเลย มูลค่าสูงสุดกว่า แปดพันห้าร้อย บาท และพิเศษสุดๆ เมื่อคุณซื้อกับเพจกับเรานะคะ กับออนไลน์เท่านั้นนะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจะฟรีบัตรเติมน้ำมันไปเลยมูลค่า สามพัน บาท โอ้โห โปรดีๆแบบนี้ โปรแบบนี้มีเฉพาะออนไลน์นี้เท่านั้น สำหรับพี่ๆที่บอกว่านะคะ อยากจะตีเทิร์นกับนะคะสินค้าจากคูโบต้าของเรานะจ๊ะ บอกเลยนะว่า รุ่นนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถขุดรถแทรกเตอร์ เรารับตีเทิร์นหมด เรารับตีเทิร์นหมดเลยสำหรับโปรตีเทิร์นของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกที่จะนำเงินตีเทิร์นที่ได้รับมาเนี่ย เอาไปลงทุน หรือจะเอามาเป็นเงินดาวน์ หรือจะเอาเงินไปปิดยอดกับทางลิสซิ่งก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ สามารถที่จะปิดยอดได้นะคะ หรือนำมาให้เราฝากจ่ายค่างวดให้ก็ได้เหมือนกัน เพียงแค่แจ้งความประสงค์กับเราเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าก็จะได้ ก็ยังจะได้นะคะ กับส่วนลดดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าเก่าด้วยนั่นเองนะคะ โปรโมชั่นตีเทิร์นของเราเนี่ยสุดปังมาก